สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์นะครับผมนี่ครับวันนี้ครับอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ครับถนนเสรีไทย 68 แยก 1 ครับ วันนี้ขออนุญาตพามาพบกับรถครอบครัวขนาดเล็กครับกับเจ้าตัว Toyota Avanza ครับคันนี้ตัว 1.5e ครับปี 14 นะครับผมนี่นะ นี่หน้าตาแบบนี้ครับสีบรอนซ์เงินสวยๆครับราคาตั้งไว้ครับนี่อันนี้ค่อนข้างเร้าใจครับ 289,000 บาทนี่นะ คันนี้แค่เลขไมล์ครับอยู่แสนต้นๆนี่ หน้าตาแบบนี้ครับกับรถครอบครัวขนาดเล็กครับกับเจ้า Toyota Avanza ครับ 1.5e ย้ำอีกครั้งหนึ่งปี 2014 ครับ เลขไมล์ 101,000 นะครับ โดยประมาณนะ ราคาตั้งไว้ 289,000 ครับ ราคานี้น่าสนใจ ค่างวดครับ ตั้งไว้ประมาณ 5,000 ครับ นี่ครับ นี่นะ หน้าตาแบบนี้ครับ ส่งได้สูงสุดครับ 84 งวดนะ ใครสนใจครับ หรือมองหาอยู่ครับ คันนี้คุ้มๆครับ นี่หาไปใช้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับเจ้าตัว Toyota Avanza ครับ เดี๋ยวเรา ไปดูในส่วนของรายละเอียดกันสักนิดนึงดีกว่าว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าเป็นแบบไฟ เป็นไฟแบบ multi-reflector นะครับผมนี่นะ โคมใสๆสวยๆครับกระจังหน้าครับเป็นโครเมียม นี่นะ หน้าตาแบบนี้ครับ นี่ให้ดูด้านหน้าเต็มๆนะครับผม ถัดมาครับมาดูในเส้นสายครับเช่นเคยครับนี่เส้นคมๆนะ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับเส้นสายคมชัดเจนครับสวยๆตัวล้อครับเดี๋ยวพาดูสักนิดหนึ่งครับในส่วนของตัวล้อครับ ได้เป็นล้อขับ15นะครับผมนี่นะ หน้าตาแบบนี้ครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของกระจกข้างครับ ตัวนี้กระจกข้างพับมือนะครับผม นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับแล้วตัวนี้ครับจะมีวัตถุการครับมาครบ4บานเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองไปดูกันภายในกันสักนิดนึง นี่ล็อกไว้อยู่ มาครับ ภายในครับไล่ตั้งแต่แผงประตูครับเช่นเคย ตัวแผงประตูครับนี่นะ สีดำครับคาดลาย แบบนี้ครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับผม ตัวด้านข้างครับรอยเม็ดอาร์คมองชัดเจนเช่นเคยครับผม นี่ครับถัดมาครับมาดูในส่วนของหัวน็อตต่างๆครับอันนี้ในส่วนของซอกนะด้านหน้าให้ดูกัน นี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะนี่ ด้านขวาครับหัวน็อตต่างๆครับ เดิมๆสวยๆครับ นี่ครับแล้วดูเส้นสายครับจากด้านบน นี่ครับ ตรงสวยเลยอันนี้รถไม่โดนมาแน่นอนครับที่นี่ครับรับประกันครับรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับเลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงครับเลขไม่มีชำรุดสูญหายครับเช่นเคย แล้วมาดูภายในครับนี่ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำครับนี่นะ ค่อนข้างสวยครับสะอาดสะอาดเลยมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกันต่อครับในส่วนของประตูบานที่2นะครับผมนี่นะแผงประตูครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดครับเช่นเคย ให้ดูกันครับรอยเม็ดอาร์คนี่มองเห็นชัดเจนนะครับผม นี่ครับเส้นสายด้านล่างเรียบร้อยดีซอกประตูครับ ดูกัน นี่นะ หัวน็อตต่างๆครับ นี่ให้ดูกันแบบนี้ครับผมแล้วดูเส้นสายขึ้นมา ค่อนข้างสวยครับตัวนี้ มองครับจากด้านนอกเข้าไปด้านในครับนี่ดู เบาะครับนี่นะ เบาะผ้าครับ สวยๆครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของด้านหลังสักนิดหนึ่งครับ นี่ให้ดูเต็มๆครับด้านหลังครับ หน้าตาแบบนี้นะครับตัวนี้มีสเกิร์ตหลังนะครับผมแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ ให้ดูในส่วนของตัวสปอยเลอร์ก่อนครับ นี่ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้ครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3ครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับรวมถึงด้านล่างครับ นี่นะ มีสเกิร์ตหลังด้วย ถัดมาครับมาดูในส่วนของฝาท้ายครับนี่ตัวนี้มีกล้องหลังมา พร้อมทะเบียน4002นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดดูกันว่าภายในเป็นยังไง นะครับผมนี่ภายในครับหน้าตาแบบนี้เลย ตัวฝาประตูครับ ฝาท้ายเปิด แข็งๆครับไม่มีย้วยนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับไปดูในส่วนของรายละเอียดกัน ดูซอกดูอะไรต่างๆครับนี่ค่อนข้างเรียบร้อยดี รอยเม็ดอาร์คขึ้นมองเห็นชัดเจนเลยนี่นะครับผมนี่นะแล้วตัวโช้คฝากระโปรงด้านหลังนะผม ตึงๆนี่ครับตัวหัวน็อตต่างๆครับ นี่ครับให้ดูกัน นี่นะหน้าตาแบบนี้ครับแล้วก็รวมถึงตัวโช้คครับ นี่ครับด้านล่างนะ ให้ดูครับค่อนข้างเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของฝาท้ายครับนิดนึง นี่ครับ แผงด้านหลังเนี่ย ดูแล้วรถไม่ค่อยได้ขนของนะเพราะมันมีรอยของไอ้นี่เลยมาโดนเลยไม่มีค่อยมีร่องรอย นะครับผมเรามาดูภายในด้านหลังครับ ตัวเบาะตัวนี้พับได้ นี่ครับแล้วให้ดูด้านข้างนะมีที่พวกวางแก้ว นี่ครับซ้ายขวานะมีที่วางแก้วนะ โอเค นี่ครับเบาะแถวหลัง จะเป็นประมาณนี้นะหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ เบาะแถวหลังครับ มองจากด้านหลังไปด้านหน้าครับนี่ สังเกตดูด้านบนครับจะมีตัวแผงแอร์สำหรับแถวที่2นะครับผมนี่นะ มาดูผ้าหลังคาครับค่อนข้างเรียบร้อย สวยงามเลยผ้าหลังคานะ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับสำหรับ Toyota Avanza ครับ 1.5E คันนี้นี่ดูภายในนะมองจากด้านหลังแล้วค่อนข้างสวยเลยโอเคเลย ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับขออนุญาตปิดฝาท้ายสักนิดนึง มาครับดูกันต่อครับในส่วนของแผงประตูครับเช่นเคยเราเปิดให้ดูกันทุกบานอยู่แล้ว นี่ครับไม่มีขาดนะครับไม่มีแตกแผงประตูนะครับผมแล้วดูเม็ดอาร์ครับ ที่แผงประตูครับมองเห็นชัดเจนนี่นะเส้นสายขอบประตูครับเรียบร้อย ส่วนของหัวน็อตครับเนี่ยเราก็จะให้ดูกัน นี่นะหัวน็อตเดิมครับ สวยๆนี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ ไล่มาครับโครงสร้างนี่ ค่อนข้างสวยครับเรียบร้อยเลยนะครับผม แล้วดูครับนี่ ดูตัวเบาะจากด้านนี้นะครับ นี่นะ ค่อนข้างเรียบร้อยครับ นี่มองเข้าไปสวยๆแล้วนี่ครับแผงแอร์ นี่ครับมาดูกันแอร์แถว2นะครับนี่อันนี้ ช่ำๆปรับเบอร์ได้นะครับผม มาเราไปดูกันต่อกัน ในส่วนของแผงประตูด้านหน้าครับ เช่นเคยครับให้ดูแผงประตูกันก่อน นี่ครับเรียบร้อยครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม รอยเป็นอาร์ที่ประตูครับมองเห็นชัดเจน นี่ครับ หน้าตาแบบนี้นะ ตะเข็บล่างสวยๆรวมถึงซอกครับนี่ให้ดูซอกเช่นเคยครับหัวน็อตต่างๆ พยายามส่องให้ดูกันนะครับผมนี่นะตัวซอกต่างๆเรียบร้อยครับจากเสา A มาเสา B ครับนี่ เรียบร้อยครับสวยๆหัวน็อตต่างๆนี่นะตัวสติ๊กเกอร์เติมลมอะไรพวกนี้มีหมดนะครับผม นี่นะหัวน็อตแล้วดูจาก ด้านนี้ครับมองเข้าไปครับด้านใน นี่ครับ ค่อนข้างสะอาดแล้วเรียบร้อยเลยน่าใช้คันนี้ครับเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะนี่นะแต่น่าใช้นะนั่งสบาย ตัวด้านข้างครับให้ดูตรงแผงประตูก่อนครับ เปิดปิดกระจกครับ ไฟฟ้านะ ตัวนี้ครับตัวปรับกระจกครับตัวนี้กระจกไม่ใช่เป็นตัวปรับไฟฟ้านะ ต้องพับมือ ไม่ใช่เป็นพับไฟฟ้าต้องพับมือนะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย3ก้านครับ นี่นะเอามาดูกันภายในครับ นี่นะตอนนี้เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูสักนิดนึงนะครับผม นี่ครับ สรุปกันอีกครั้งครับกับคันนี้ครับ กับเจ้าตัว Toyota Avanza ครับคันนี้คือ1.5E ครับ Avanza 1.5E ครับคันนี้ปี 14ครับผมนี่เลขไมล์111เลย111596นี่ครับเลขไมล์ประมาณ100,000ราคาตั้งไว้ครับ 289,000นี่ราคาแบบนี้ครับ 289,000ครับได้รถแบบนี้ครับ ค่างวดครับ อยู่ประมาณเดือนละ 5,000 นะครับผมเริ่มต้นนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับไม่ต้องกลัวครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบสนใจ ตัดสินใจอะไรได้เรียบร้อยครับมีบริการสไลด์ส่งนะครับทุกจังหวัดนะครับผมนี่นะ มีหน้าตาแบบนี้ครับตัวฟอนต์ตัวอะไรต่างๆครับตัวแอร์ เป็นแบบ ปุ่มหมุนนะครับผมนี่นะรวมถึงหัวเกียร์ครับ นี่เป็นเบรกมือ นะครับแล้วดูตัวเบาะครับนี่ ความเรียบร้อยของเบาะครับ สวยๆเลย นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวฟอนต์ตัวอะไรครับปกติเลย ช่องเก็บของครับให้ดูกันนี่ตัวคู่มือครับมีเล่มอยู่นะ ตัวนี้มีกล้องหน้าด้วยนะครับผม ไฟต่างๆครับนี่นะติด นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถครอบครัวขนาดเล็กครับนี่เราเดี๋ยวไปดูด้าน มองจากด้านในครับนี่นะ สวยๆเลยตัวเบาะไม่มีขาดนี่ครับ เรียบร้อยนะครับผมนี่นะใครมองหาอยู่ครับรถครอบครัวขนาดเล็กครับราคาคุ้มๆครับคันนี้ ราคาตั้งไว้ครับ 289,000 เท่านั้นนะครับผมแล้วคันนี้มีคันเดียวนะครับผมราคานี้มีคันเดียวนะครับใครสนใจก็อยากให้รีบตัดสินใจกันสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับผมไปดูห้องเครื่องกัน นี่ครับตัวห้องเครื่องนี่เปิดตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน มาครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมนี่นะ ถูกต้องถูกคันนะครับผมนี่ให้ดู ด้านหน้ากันก่อนนะครับนี่นะตัวส่วนของห้องเครื่องครับมาดูด้านบนนี่ มาไล่เลยครับผมด้านบนนะดูหัวน็อตครับหัวน็อตครับต่างๆครับค่อนข้างเรียบร้อยครับนี่ ตัวสติ๊กเกอร์มอกครับมีนะ นี่ครับไล่เรียงไปเลย ความเรียบร้อยครับแล้วดูหัวน็อตครับนี่นะแผ่นกันความร้อนครับมาพร้อมสติ๊กเกอร์ครบๆครับนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวแผงจิ้งหรีดครับไม่มีแตกไม่มีหักนี่แผงจิ้งหรีดด้านหน้า นะครับผมรวมถึงซอกครับให้ดู ซอกครับส่องให้ดูกันไปนี่ครับเบ้าหัวโช้คนะ หน้าตาแบบนี้ครับสวยๆครับตัวคานหน้าเรียบร้อยดี นี่นะครับผม ลองดูกันนะครับนี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับค่อนข้างเรียบร้อยครับภายใน หัวโช้คเบ้าหัวโช้คก็ด้านข้างนะผมนี่นะ ดูครับตัวเครื่องเดินนิ่งๆครับ นี่ครับ อันนี้สตาร์ทอยู่นะครับผมนี่นะ พร้อมอะไรทำงานปกติครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับกับเจ้าตัว Toyota Avanza ครับคันนี้ มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับกับเจ้าตัว Toyota Avanza 1.5E คันนี้ครับปี 2014 ครับเลขไมล์ 111,000 ครับ ราคาตั้งไว้ครับ 289,000 บาท ค่างวดครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมนี่ครับ ใครสนใจครับ เงินเดือนเป็น2เท่าของค่างวดแล้วครับผมคันนี้ซื้อออกได้เลยนะครับผมนี่นะ จะเซ็นไฟแนนซ์อะไรเนี่ยครับมีทุกจังหวัดนะครับผม ใครหาอยู่นะครับนี่ หรือว่าไม่สะดวกมาดูรถครับดูคลิปแล้วชอบแล้วสนใจครับนี่ให้สไลด์ไปส่งได้ถึงหน้าบ้านเลย นะใครสนใจครับมองหาอยู่ครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 083 ครับ 546 2870 ครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ดูคลิปแล้วชอบแล้วโทรเลยครับ 083 546 2870 ครับเจี๊ยบนะครับผมนี่ เพราะถ้าดูแล้วไม่โทรมาเนี่ย โอกาสที่จะได้ครอบครองเนี่ยค่อนข้างยากครับเพราะว่าคันนี้เนี่ย มีคนเล็งๆไว้อยู่แล้วนะครับผมไม่อยากให้พลาดกันถ้าใครสนใจครับหรือมองหาอยู่ครับ นี่ครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากให้พิจารณากัน นะครับผม ทวนอีกครั้งนะครับผมนี่ครับ Toyota Avanza ครับ 1.5E ครับ ปี 2014 ครับ ไมล์101,000ราคา 289,000 ผ่อนเดือนละ5,000นะครับผมเงินเดือน2เท่าซื้อได้เลย ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมนี่นะไฟแนนซ์มีเซ็นทุกจังหวัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมใครสนใจทักมานะครับอย่ารีรอ 083-546-2870 ครับเจี๊ยบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับคันนี้ไม่ต้องมีอะไรพูดเยอะครับรถคุ้มๆแบบนี้ครับถ้ารอก็ไม่รู้จะมีมาอีกหรือเปล่านะครับผมนี่นะเห็นแล้วชอบแล้วโทรมาเลย 083-546-2870 ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแค่นี้เองนะครับผมนี่ครับฝากไว้ครับสำหรับใครที่สนใจสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมและการติดตามขออนุญาตปิดคลิปไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ